สวัสดีครับ พบกับสไตล์การแต่งห้องสวยๆ กับเคนชินสกลชาแนลเช่นเคยครับผม เข้ามาห้อง เก็บ เป็นสไตล์การแต่งห้องแบบ ลวดลายประดับด้วยรูปดอกไม้ครับ ผนังตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์ครับ จากหลังทีวี เป็นทรงกลม ขนาดเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบครับ ก็จะมี ตู้โชว์เหมือนเดิมครับ ทุกห้อง นี่ก็จะเป็นช่องเก็บตู้เย็นเล็กๆครับ ผนังก็จะเป็นหลุมครับ หลุมเป็น แล้วแต่เราจะเอารูปไหนเข้าไปติดครับผม สไตล์สวยๆครับ ทำให้ผนังห้องมีมิติเพิ่มขึ้นครับ ส่วนฝ้าหลุมจะเป็น นี่เลยครับ โคมไฟ ขาวดำครับ ลายผ้าม่าน สวยงามครับห้องนี้ ห้องก็ขนาด ห้าเมตรคูณแปดเมตรเหมือนเดิมครับ เอาแบบปรับเปลี่ยน ตกแต่งเป็นห้องนอนของเราได้ครับ มีอ่างล้างหน้า มี ช่องเซอร์วิสเหมือนเดิมครับ ห้องน้ำก็ เป็นกระจกกั้นครับ ห้องน้ำใหญ่ครับตัวนี้ ขนาดสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบครับ ชักโครกก็จะเป็นออโต้เหมือนเดิมครับ มีราวตากผ้า ตกแต่งผนังห้องด้วยกระเบื้อง สีชมพูครับ ตัดเทา มีฝักบัว ครับ นำไปเป็นแนวทางตกแต่งห้องของเราได้ครับ มีกรอบรูปมีกระจก แต่งให้ห้องน้ำดูหรูหราครับ อ่าง ขนาดสองคนครับ โอเค มีสองที่ สำหรับ ไปอาบน้ำสำหรับคู่รัก พื้นห้องก็เป็นโทนสีเบาๆครับ สีเทา ห้องนี้จะเป็น โทนสีขาวดำครับ ขาวดำชมพูครีม เทา ตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์ ตามลายที่เราชอบเลยครับ ก็จะมีโต๊ะคอมครับผม ถ้าไม่ชอบห้องที่ใหญ่มากก็ประมาณ สี่เมตรคูณสี่เมตร ได้ครับผม เป็นห้องน้ำเล็กๆได้ นี่ก็เป็นสไตล์การแต่งห้องครับ แล้วแต่เราจะเอา ชอบสไตล์ไหนก็ซื้อวอลเปเปอร์มาติดเอาครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ครับผม ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องเคนชิน Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ